เอวเมสุตังเอกังสมยังพควาสาวัติยังวิหรติเตเชตวะเนอนาถปินทิกัสะอารามเมตตระโขพักขวาพิกขูอามันเตสิพิกขโวติพระทันเตติเตพิกขูพระขวาพวโตปัจจโสสูงพักขวาเอตัทโวจะเมตายะพิกขเว เจโตวิมุตติยาอาศวิตายาภาวิตายะพระหุลีกะตายะยานีกะตายะวัตถุกะตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสะมารัฏายะเอกาทสานิสังสาปาติกังขากะตะเมเอกาทะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติติณปาปกังสุปินังปสัสติมนุษสานางปิโยโหติอามนุษษสานางปิโยโหติเทวตารขันตินาสักิวาวิสังวาสัตังวากามติสุตสตตังติตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอาสามมัมุลมุละโหกาลัง การติอุตริงอัปปติวิชันโตพระมะโลกูปะโคโหติเมตายะพิกเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะระหุรีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสะ มารทะยะอิเมเอกาทสานิสังสาปปาติกังขาอัติอโนทิโสภะรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสภะรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาภะรณาเมโตเจเมตตาเจโตวิมุตติกตีหากาเรหิอนโนทิโส พระรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสพระรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภระรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิอโนทิโสพระรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเรหิอิโอทิโสพระณาเมตตาเจโตวิมุตติทัหากาเเรหิทิสาภระรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิปัญจหาการหิอโนทิโสพระรนาเมโตเจโตเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขียตนังประหะรันตุสัพเพปานาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขียตนังประหะรันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขียตนังประหะรันตุสัพเพปุขลาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขียตนังประหะรันตุ สเพอตตภาวะปริยาปันาอเวลาอภิยาประชาอานีคาสุขีตนังพระลันตุอิมเมหิปัญจหากาเรหิอะโนทิโสภะรถา,าเมตาเจโตวิมุตติกะตตเมหิสตหากาเรหิโอทิโสภะรนาเมตาเจโตวิมุตติสัภาอิทธิโยเวทอเวลาอภิยาประชาอานีคาสุขีตนังประลันตุ สเพปุริสาอเวลาอภิยาประชาอนีคาสุขีตนังพระหันตุสเพอาริยาอเวลาอภิยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหันตุสเพอนาริยาอเวลาอภิยาประชาอนีคาสุขีตนังพระหันตุสเพเทวาอเวลาอภิยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหัตุสัเพมนุษสาอเวลาอภิยาประชาอนีคาสุขีตนังพระหัตุสัเพวินิปาติกาอเวลาอภิยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหัตุ อเมหิสัตตาหากาเรหิอิโทสิภะรนาเมตตาเจโตวิมุตต ah ิกตะเมหิทัศหากาเรหิทิสาภะรนาเมตตาเจโตมิม ah, an ุตติสเพปุรัติมายะทิสายะสัตตาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระลันตุสัเพปัชิมายะทิสายะสัตตาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตนังพระลันตุสเพ อุตรายะทิสายะสัเพสัตตาอเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตะนังพระลันตุสัเพทักขีนายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีคาสุขีตะนังพระลันตุสัเพปุรัติมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปชานีคาสุขีตะนังแพระลันตุสัเพปัชิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพภิยาปชาอนีคาสุขีตะนังแพระลันตุ สเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตัณหะหะลันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตัณหะหะลันตุสเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตัณหะหะลันตุสเปปุปาลิมายะทิสายะสัตตาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตัณหะหะลันตุสเพปุรัตติยายะ ทิสายะปานาอเวลาอภิยาปจานีคาสุขีตนังประหะตันตุสัพเพปัจิมายะทิสายะปานาอเวลาอภิยาปชาอานีคาสุขีตนังประหะตันตุสัพเพอุตตะลายะทิสายะปานาอเวลาอภิยาปชานีคาสุขีตนังประหะตันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะปานาอเวลาอภิยาปจานีคาสุขีตนังประหะตันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาอภิยาปชา อนีคาสุขีตะนังพระลันตุสเพภัชิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตะนังพระลันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตะนังพระลันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตะนังพระลันตุสเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตะนังพระลันตุ สภเอุปาริมายะทิสายะปานาเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตนังพระลันตุสเพปุรัติมายะทิสายะภูตาอเวลาพิยาปชาอณีคาสุขีตนังพระลันตุสเพยปัติมายะทิสายะภูตาเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตนังพระลันตุสภเอปุตรายาทิสายะภูตาเวลาพิยาปชาอนีคาสุขีตนังพระลันตุ สเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัานีคาสุขีตนังเปรหะลันโตสเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัานีคาสุขีตนังเปรหะลันโตสัเปัชิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัานีคาสุขีตนังเปรหะลันโตสเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัานีคาสุขีตนังเปรหะลันโต สัพเพทักขินายะอนทุทิสายะภูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภ oui ูตา <rix> เวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระลันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุขลาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระลันตุ ปุลาเวลาพยายประชานีคาสุขีตังห์พระลันตุสเพอุตรอุตรายะทิสายะปุคลาเวลาพยา,ยพยา,ยพยายประชานีคาสุขีตังห์พระลันตุสเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระลันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระลันตุสัเพปัชิมายะอนุทิสายะปุคลา เวลาพยาประชานีคาสุขีตณนังพระหะตุสัพเพอนุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตณนังพระัะตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตณนังพระัะตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาประชานีคาสุขีตณนังพระัะตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาประชานีคาสุขีตณนังพระัะตุ สเปปุรัติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตะนางแระลันโตสเพปัชมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชาอานีคาสุขีตะนางประลันตตสเพอุตรายะทิสายะอัตภาวยะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตะนางประลันโต สเพทักขินายะทิสายะอัตตะภาวะปริยาปนาอเวลาอพยาปชานีคาสุขีตนังเประลันตุสเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังเประลันตุสเปจชิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภยาปชานีคาสุขีตนังเประรันตุ สเพอนุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตัณหรปะระันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตัณห์ปะระันตุสเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตัณหรปะระลันตุสเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนา อเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตณนางพระหัตุสภาปุรัติมายะทิสายะอัตถิโยอเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตณนางพระหันตุสภปาปชิมายะทิสายะอัตถิโยอเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตณนางพระหันตุสภาอุตรายะทิสายะอิธิโยจะอเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตณนางพระหันตุสภาทักขินายะทิสายะ อิต yes yes ิโยอเวลาพยาประชานีคาสุขีตณนางแพระหลันตุสัพพาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาประชานีคาสุขีตณนางแพระลันตุสัพพาปัจชิมายะอนุทิสายะอิธิโยอเวลาพยาประชานีคาสุขีตณนางแพระหลันตุสัพพาอนุตตายะอนุทิสายะอิธิโยอเวลาอพยาประชานีคาสุขีตณนางแพระหลันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิธิโย อาเวลาอภิยาปรชานีคาสุขีตนังพระหัันตุสัพพาเหตุทิมายะทิสายะอิทิอิิทโยอเวลาอภิยาปรชานีคาสุขีตนังพระหัันตุสัพพาอุปปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิยาปราอานีคาสุขีตนังพระหัันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริตาอเวลาอภิยาปรชานีคาสุขีตนังพระหัันตุ สภเปัชิมายะที่สายะปุริสาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระรันตุสเพอนุตรายะที่สายะปุริสาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระรันตุสเเพทกินายะที่สายะปุริสาอเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตังห์พระลันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริตาปุริสาเอเวลาพยาประชานีคาสุขีตังห์พระรันตุ สพเปปชิมายะอนุท <qu ill popular absorbed> ิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังพปรหัดลันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปาอชนีคาสุขีตนังพปรหัดลันตุสัเเพทคินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปัาชนีคาสุขีตนังเปรหัดลันตุสัเเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปัาชนีคาสุขีตนังปรหัดลันตต สเพอุปร er pues ิมายะที่สายะปุริสาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระยันโตสเพปุรัติมายะที่สายะอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระยันโตสเพอปชิมายะที่สายะอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระยันโตสเพอุตระอุตรายะที่สายะอาริยาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระยันโตสัเพทักขินายะที่สายะ อริยาเวลาพยาประชาอณีคาสุขีตะนังแปรหะลันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปราชานีคาสุขีตะนังแปรหะลันตุสัพเพปัชมายะอนุทิสายะเวลาสัพเพปัชมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาประชานีคาสุขีตะนังปรหะลันตุ สพเอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปชานีคาสุขีตะนังประหะรันตุสพเพทขีนาอายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาประชานีคาสุขีตะนังประหะลันตุสพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตะนังประหะลันตุสเภอุปริมายะทิสายะอริยาอภิยาประชานีคาสุขีตะนังประหะลันตุสเภปุรัติมายะทิสายะ อนริยาเวลาอพยาประชานีคาสุขีตนังพปรหะลันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอนริยาอเวลาอพยาประชานีคาสุขีตนังพปรหะลันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนริยาเวลาอพยาปชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตุสัพเพทักขินายะติทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาประชานีคาสุขีตนังเปรหะลันตตสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะ อนาริยาอาเวลาอัพยาประชานีคาสุขีตหนังแปรหะลันตุสเพปัิมายะอนุทิสายะอนาริยาเอเวลาอัพยาประชานีคาสุขีตนังแปรหะลันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอ <ikka> <conditions> ัพยาประชานีคาสุขีตนังแปรหะลันตุสเพทขีนายะอนุทิสายะอนาริยาเอเวลาอัพยาประชานีคาสุขีตนังแปรหะลันตุสัเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาประชา นีคาสุขีตะนังเปรหะลันโตสัพเพปุรัติมายะทิสายะเทวาอนาริยาอัพยาประชานีคาสุขีตะนังเปรหะลันโตสัพเพปชิมายะทิสายะอเวลาอพพยาประชานีคาสุขีตะนังเปรหะลันโตสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพิยาประชานีคาสุขีตะนังเปรหะลันโต สพเทขคีนายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานีคาสุขีตัณแ์ปะรันตุสพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาอพยาประชานีคาสุขีตัณแ์ปะรันตุสภเปัชิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอพยาประชานีคาสุขีตัณหงปะระลันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตันางพระลันตุสัพเพทักขีนายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตันางพระลันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตันางพระลันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาอภิยาประชานีคาสุขีตันางพระลันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะอนุ มนุษสาอเวลาอัย am am. พยาประชานีคาสุขีตนางประละันตุสพเมัธิมาปฏิสพเมาปัจฉิมายะทิสายะอนุตตราอเวลาอัพยาประชานีคาสุขีตนังพระละันตุสัภเอุตรายะทิสายะอนุสามนุษสาอเวลาอัพยาประชานีคาสุขีตนางพระละันตุสพเททขีนายะทิสายะมนุษสาอเวลาอยาปชานีคาสุขีตนางพระลันตุ สพเพปุร <f dragging> ัต <sympath> ิมายะอนุทิสายะมนุษยาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังปริหะลันตุสพเพปัชิมายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังปริหะลันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษยาเวลาพยาปชานีคาสุขีตนังปริหะลันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุษาอเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตนังปริหะรลันตุ สภเเหตทิมายะที่สายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังแปรหะลันตุสเพอุปริมายะที่สายะมนุษสาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังปรหะลันตุสเภปุรัติมายะที่สายะวินิปาติกาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังปรหะลันตุสเภปัชิมายะที่สายะวินิปาติกาอเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตนังแปรหะลันตุสเภอุตรายะที่สายะ วินิปาติกาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระหัตลันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติมินิปาติกาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระหัตันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระหัตลันตุสัพเพปัจชมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชานีคาสุขีตนังพระหัตันตุสัพเพอุตรายะอนุ ทิสายะวิน <car> of ิปาติกาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตัณนังปรหะลันตุสเพทัคขีนายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณนังเปรหะลันตุสเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตัณนังเปรหะลันตุสเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาประชาอนีคาสุขีตัณนังเปรหะลันตุอิเมหิทัสกะ หาการะหิทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุติสัพเพสังสัต,ตานานติละนางวัชเชตวาอาปิละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปปคาเตนะสันตาปังเวชตาวาเวชเววัชเชตวาอาสันตาเปนะปาริ ยาธานังวัชเชตวาอปาริยาธาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสเพสตาอเวลิโนโหนตุเมมาเวลิโนสุโสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุทุขัดทุขิตตาติ อิเมหิอัตหากาเรหิสัพเพสตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตะยะติติเจโตสภะพพพยาปะปาทะปะริยุทธาเนหิมุจจะตีติมุตวิมุตติเมตตาจะเจโตว,วิมุตติจาติเมตตาเจโตว,วิมุตติเมจาระมะวิหารภาวนา นิธิตาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจโสนจะนิโสกาโหนตุสัมเพปิสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุนุโมทันติสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุ สัทธายะสีลังลักขันตุสัพพธาภาวนาพิรตาโหนตุคัตฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระลัตตาปเจกานันจะอย่างพหลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันตุพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลับตาปเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัปตตาปเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัปตตาปเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันติลักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปับปตตาปเจกานันจะอย่างพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปับปตตาปเจกานันจะอย่างพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพ,พโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปจเจก,กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพ,พโสด้วยอนุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งหการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอ่อเศรษฐีเหรียญยอ่อเศรษฐี เรียนไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุป,ประการเถิดสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงถึงแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะเต่าปรสสักและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสําสเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเจะเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิษพรพรชัยทั้ง4คืออายุวนาสุขะพระเทินขอ,อนุ่งโมธาาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน